สวัสดีครับ FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ สวัสดียามมื้อแลงวันศุกร์ครับพี่น้อง เดินทาง ไปหาค้อนไม้แจ้งครับ ไปหาค้อนพะเนียดนำ แล้วก็ หาค้อนกงนำครับผม หม่องเก่าบ่ล่ะ หม่องที่เคยตัดปีกายปีก่อนนี่ มาฮอด ต้นแจ้งแล้วครับ นี่พี่น้อง ไม้แจ้งนี่เป็นไม้มงคลเลยครับนี่ เขาซื้อไปไว้ไปปลูกตามปั๊มน้ำมันตามบ้านคนรวยครับ คือกับต้นโอมังแหละครับนี่ เป็นไม้ มงคลเป็นยาพร้อมครับนี่เห็นไหม สิหาค้อน พะเนียดนะ พอหาค้อนนั่น ไปเฮ็ดอันใส่พะเนียดต่อนกกับใส่กรงนะครับ ค้อนกรงให้พ่อวาด ไม้แจ้งไม้ต้ม ครับ ขออนุญาตตัดจักบาดก่อนพี่น้อง ครับ ตัดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้แล้วครับสำหรับค้อนนกครับ ค้อนนกค้อนพะเนียด
ยัน
เอามาฮอดบ้านแล้วก็สิ คัดละพี่น้อง อันใดพอสิเป็น ค้อนพะเนียดได้นะว่าแต่ว่าผมคัดแล้วล่ะครับ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดน่าสิเฮ็ดค้อนพะเนียดสองซ่านได้ครับตั้งแต่ผู้เพิ่นเฮ็ดแต่ว่าผม บ่ได้เอาไปเฮ็ดปานนั้นหรอกผมส่งไปให้พ่อกองจักอันสองอันก็พอแล้ว จังนี้เฮ็ดค้อนในกรงครับนี่ ไม้แจ้ง คุณสมบัติของมันก็เป็นยานะครับ สมุนไพรพี่น้องสืบค้นทางเว็บไซต์ได้ แล้วก็อย่างหนึ่งคือลายมันงามครับ เขาสิเฮ็ดเอาไปเฮ็ดป้ายชื่อนะครับป้ายชื่อลูกเสือนะ ลายมันงามครับไม้แจ้งแล้วก็มันบ่ผุครับบ่ผุหมายถึงว่ากาบมันบ่ออกแล้วก็มอดบ่กินครับ ที่เป็นค้อนในกรง รอบนี้ก็ตัดมาหลายซ้ำรอบก่อนล่ะพี่น้อง โดนๆจะไหนมานะครับ อำเภอพลขอนแก่นนี่อันนี้ก็สิเฮ็ดค้อนในกรงครับนี่พี่น้องตัดนี่ปั๊บแล้วก็ตัดนี่ นะครับนกกระจับ มือนี่เสียวเลยมาเกียนครับขนใส่รถ สิขนไปให้พ่อสวัสดิ์บ้านหนองตอกแป้น มื้อนึงก็สิของสิเก็บไปเปลี่ยนอยู่บ้านเองนะครับ ครับมาเบิ่งอ่าวนกมื้อนี้ผมมา ขอนแก่นแต่ว่าบ่ได้เอานกมานำครับเอาแต่ว่าพะเนียดกับสาวเอามาอยู่ นะครับก็คิดว่าหาแต่ได้นก ฝึกนกหยังไปเล่นบ้านนั่นล่ะแต่ว่าจุดประสงค์คือบ่อยากเอานกมาต่อดอกครับพี่น้องมันร้อนนะครับอากาศร้อนแฮง ต้นนั้น ต้นกระเดาอยู่หันเพิ่นก็ หล่นใบครับนี่ใบหล่นแล้วนี่บ่น่าสิมีต้นไทรแต่ว่าผมถามเพิ่นว่า ยามมื้อเช้านกมาขันอยู่สาน้ำนี่ครับมันบ่หนีจากน้ำดอกพี่น้องนกยามนี้ก็ได้ แต่ว่าความหาเอา ก็สิบ่ปานช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ ต้นนี้กับพุ่มนั้นก็เคยได้นกทั้งสองพุ่มแล้วครับ ล่าสุดนี่เป็นเจ้าริวตันนะครับขายไปชลบุรี นะครับ นี่ได้จากพุ่มนั่นล่ะเฉลยเจ้าริว ริวตันริวใหญ่นะครับขายไปบ้านโกธาอำเภอเมืองขอนแก่นครับ เขาว่ามันตายแล้วล่ะเขาว่านกว่างูกินว่าซั่น <coughs> แต่ก็ ในความคิดผมเนาะ บ่ได้ว่าเขาเจ้าดอก เขาเจ้าซื้อไปแล้วก็บ่ได้ว่านะครับ เขาเจ้าว่างูกินแล้วซั่น ตอนนั้นขาย 5,000 ครับ เจ้าหลิวใหญ่ ตันเจลือครับ มื้อนี้บ่ได้เอานกมานำ เพราะว่าอากาศร้อนแฮงครับพี่น้อง บ่น่าสิหาวดอก แต่ว่ามื้ออื่นสิเข้าไปเล่นกับพ่อเกียรติครับ แล้วก็สิส่งไม้ไปให้พ่อกอง ค้อนฝากทับทิมสิไปเฮ็ดสองซาน แล้วก็ค้อนไม้แจ้ง ที่สิไปใส่เถนนะครับ เถนนี่ไม้จาก ครับ นี่คือค้อนที่ผมคัดไว้นะครับ ใส่เถน อันนี้เป็นงอตามธรรมชาติดีที่พี่น้อง บ่ทันดัดนะครับ อันนี้ผมก็คิดว่าสิเอาอันนี้แหละครับ ให้พ่อกองใส่อันนี้ให้นี่นะครับ เถน แต่ว่าไม้บ่ทันได้ส่งอยู่เด้ ไม้พี่ชูศักดิ์เพิ่นบ่ทันว่างครับ อาจารย์ชูศักดิ์จากลพบุรี ที่จริงผมส่งไปเพิ่นเฮ็ดอันพะเนียดชานหักล่ะครับ แต่ว่าไม้มันพอแล้วนะครับ เพิ่นเลยว่ามันไม้กับมันกะแตก เพิ่นบ่กล้าเฮ็ดให้ แต่ว่าผมว่าประเมินแล้วพ่อกองน่าสิเฮ็ดได้นะครับ สำหรับเถน ผมก็สิเฮ็ด 97 เซนนะครับ เอาเป็นว่าไม้ท่อนนี้นี่ ไม้ท่อนนี้ผ่าได้สี่ท่อน แล้วก็ท่อนหนึ่งสิเก็บไว้ได้เฮ็ดของดีนะครับ เป็นวัตถุมงคล สามท่อนเฮ็ดพะเนียดหมดเลยครับ เฮ็ดสองซานอันหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดเถนสองอันนะครับ ความยาวอันละ 97 เซนติเมตร ผมนัดพ่อกองไว้ประมาณสิ้นเดือนเมษา เงินเดือนออกจั่งสิไปเอานะครับ ขึ้นกับโทรเล่นนำอาจารย์โยงอยู่ครับ อยู่บ้านกู มาบุญบั้งไฟเด้อ พะนะ วันที่ 4 นะครับ จั่งสิไปเล่นนำเพิ่นอันนี้ อันนี้คือค้อนงอตามธรรมชาติ ครับ ประมาณนี้พี่น้อง ค้อนไม้แจ้งครับ แล้วสิส่งกล่องใส่กล่องไปให้พ่อกองครับ ไม้ทับทิมก็ได้อยู่สามค้อนนะครับ แล้วก็ส่งไปเพิ่น ตอนนี้เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดพะเนียดสองซานเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ใส่ค้อนพะนะ ผมก็เลยว่าเดี๋ยวมื้ออื่นผมส่งค้อนให้เด้อพ่อกองนะครับ ส่งมื้ออื่นวันจันทร์น่าสิฮอดครับ อันนี้ก็พอดีมื้ออาจารย์ชูศักดิ์ก็สิส่งไม้ให้ผม ก็สิฮอดประมาณวันจันทร์อังคารพอดีไล่ๆ กัน ค้อนก็สิแห้งพอดีครับนี่ ซื่อดี เพิ่นก็สิใส่ให้ครับ สำหรับพะเนียดเถน ชุดนี้ยังบอกบ่ได้เด้อพี่น้องว่าสิแบ่งบ่แบ่ง เพราะผมขี้คร้านหาไม้แก่นขามครับ เราสิพาพี่น้องไปเบิ่งต้นขามที่เพิ่นตัดออกครับ ต้นขามที่เพิ่นห้านออกครับ เพิ่นว่ามีแก่นว่าซั่น ผมก็มาเบิ่ง แก่นกะแก่นมันต้นขามมันแก่นะครับ อันนี้คือเลื่อยบ่ได้ครับนี่ เลื่อยกะแตก เพราะว่าแก่นมันเป็น มันผุแล้วครับ มันเก่าแฮงนี่เนาะ แก่นขาม ผมจึงบอกพี่น้องว่าต้นขามมีครับ แต่แก่นสิดีที่สิเฮ็ดพะเนียดได้ มันหายากครับพี่น้อง หายากกว่าไม้ยูงอีกครับ ยูงนี่มันบ่แตกจั่งซี้เด้ ต้นขามนี่เป็นไม้ที่แตกนะครับ เนี่ย ผมเลยบอกว่าชุดนี้จักสิแบ่งก็แบ่งดอก เพราะว่าชุดก่อนนั้นผมได้ไม้มาจากโนนสูงนะครับ ผมแบ่งไว้หมดทั้งสองหลังแล้วนะครับ ผมก็เลยบ่ทะเยอทะยานที่สิแบบหาอีกแล้ว ผมขี้คร้านหาแล้วนะครับ นี่ต้นขามต้นนี้โกนพร้อมเด้ครับนี่ มีแก่นนะครับ แสดงว่าไม้เกิดวันอังคารนะ ความเชื่อ เนี่ยเนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ยแก่นมันบ่ได้ปอดตลอดเด้ครับ เห็นบ่นี่ มันผุจั่งซี้ครับนี่ อันนี้คือไม้ขามที่เพิ่นสิตัดสุมถ่านนี่ครับ มันเป็นท่อนคือเหลือไปเมตรหนึ่งก็เลื่อยบ่ได้ครับนี่ เลื่อยปุ๊บก็สิเป็นจั่งซี้นะครับ เห็นบ่นี่ นะครับ ความงามมันบ่ได้มีครับ จั่งเพนียดหลังที่ผมส่งไปให้อาจารย์ชูศักดิ์ เป็นไม้แตกแบบนี้ครับนี่ แก่นแตกแบบนี้เลย เพิ่นก็ได้แก่นติดหน่อยหนึ่งครับ ติดฝั่งเดียวเด้ ผมก็จำเป็นต้องเอา เพราะว่าผมเลือกบ่ได้นะครับ ไม้ก็ แล้วนี่ก็มีไม้อยู่ดอกอยู่บ้านนะครับ บ่ทันผ่า 80 เซนครับ อันนั้นแก่นงาม แต่ว่าผมสิบ่เฮ็ดเพนียด ผมสิเอาไปแต่แกะพระนะครับ สิแกะพระพุทธรูป ครับ เป็นไม้จากสวนทางดงพุ้นล่ะ เจ้าของเขาเจ้าตัดออก เขาเจ้าสิปลูกหญ้าปลูกมัน ครับ ก็พอหาได้อยู่ครับ แต่ว่ามันหายากครับพี่น้อง มันหาแก่นปอดยาก เพราะฉะนั้นนี่ เพนียดชุดนี้ผมจึงบอกว่าผมอาจสิบ่แบ่งนะครับ แบ่งก็สิขอราคาสูง เพราะว่าค่าเลื่อย ค่าไปเอา ค่าเดินทางจากนี่ไปน้ำพองอีก โอ้ เพราะฉะนั้นก็มันเอาความมักอีหลีครับพี่น้อง มักอีหลีจั่งเอาไม้แก่นขามนี่ เพราะว่ามันเป็นไม้มงคลนะครับเนาะ เป็นหนึ่ง เป็นไม้มงคลนะครับ สอง เป็นไม้หายาก ผมจึงมีคนอาจารย์หลายท่านที่เว้าใส่ผมนะ โอ้ย สาไม้ขามมันแม่นอยู่ครับ คันเจ้าหา มันบ่ดอกต้นขามนะครับ มันบ่มีแก่นครับ ถึงมีก็สิเป็นแบบนี้แหละนี่ สิหาปอดๆ ยาก แล้วก็โดยมากเขาสิซื้อไปเฮ็ดคุย เอาไปกึงเฮ็ดคุย เอาไปเฮ็ดประคำจั่งซี้แหมครับ มันบ่ได้ว่าสิไปเฮ็ดเพนียดได้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นชุดที่เหลืออยู่บ้านผมตอนนี้ 80 เซนนะครับ ประมาณหนา 4 นะครับ หนา 4 นิ้ว 5 นิ้วพุ้นละ ผมก็สิแกะพระพุทธรูปครับ ส่วนเพนียดก็สิเฮ็ดชุดนี้ก็สิพอเลย ครับ เนี่ยบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง เดือนเมษาครับ วันที่ 5 เมษายนแล้วนะครับ นับถอยหลังกับช่วงทำนานะครับ เขาจะไถนาหุดละครับ ประมาณนี้ ครับ เอา จั่งใดจั่งว่ากันพี่น้อง ดินเอียดยังๆ อยู่เด้อครับเด้อ ท่านใดสนใจครับ ฟ้าวซื้อไว้จากนี้ไปหาเดือนพฤษภาเท่านั้นเด้ จักหน่อยฝนลงนี่บ่มีครับ เนี่ย จั่งซี้เขาเจ้าก็ไถแล้วนี่นะครับ ขี้ท่าซาเกลือก็ลงไปข้างล่างแล้ว ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ